วันพฤหัสบดีที่ 17 มีนาคม 2022 หัวข้อ ความยินดีที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ ข้อพระคัมภีร์ พระธรรมลูกา บทที่ 18 ข้อ 31-34 กล่าวว่า พระองค์ทรงพาสาวก 12 คนไป แล้วตรัสกับพวกเขาว่า นี่แน่ พวกเราจะขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็ม และทุกสิ่งที่พวกผู้เผยพระวจนะเขียนเรื่องบุตรมนุษย์จะสำเร็จ เพราะว่าบุตรมนุษย์นั้นจะต้องถูกมอบไว้กับคนต่างชาติ และพวกเขาจะเยาะเย้ยท่าน กระทำหยาบคายต่อท่าน ถ่มน้ำลายรดท่าน พวกเขาจะโบยตีและฆ่าท่าน แล้วในวันที่3ท่านจะเป็นขึ้นมาใหม่ ส่วนพวกสาวกไม่เข้าใจสิ่งเหล่านั้นเลย ความหมายของถ้อยคำนั้นถูกซ่อนไว้จากพวกเขา และเขาไม่รู้ว่าพระองค์ตรัสถึงอะไร พระเยซูทรงรู้อย่างชัดเจนว่าจะเกิดอะไรกับพระองค์ในกรุงเยรูซาเล็ม พระองค์ไม่เพียงแต่รู้ว่าพระองค์จะสิ้นพระชนม์ที่นั่น พระองค์ทรงทราบถึงรายละเอียดที่น่าสยดสยองของเหตุการณ์นั้นด้วยเช่นกัน ข้าพเจ้านึกไม่ออกว่าความรู้สึกจะเป็นอย่างไร ที่พระองค์ยังทรงพร้อมจะเดินหน้ามุ่งตรงไปสู่กางเขน เหตุใดจึงทำเช่นนั้น ผู้เขียนฮีบรูให้เบาะแสกับเราเมื่อท่านเขียนไว้ว่า พระเยซูทรงสู้ทนต่อกางเขน เพื่อความยินดีที่อยู่ต่อหน้าพระองค์ ทรงถือว่าความอับอายนั้นไม่เป็นสิ่งสำคัญ และพระองค์ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้า ฮีบรูบทที่ 12 ข้อ 2 ขอ ความยินดีที่พระเยซูทรงเห็นอยู่ต่อหน้าพระองค์คืออะไร คุณนั่นแหละ ข้าพเจ้านี่แหละ พวกเราทุกคน มวลมนุษยชาติที่ได้รับปลดปล่อยให้เป็นอิสระจากการเป็นทาสของความมืด และได้รับอนุญาตให้เข้าสู่เสรีภาพอันรุ่งโรจน์ของการเป็นบุตรของพระเจ้า นั่นคือผลที่เกิดจากกางเขนของพระองค์ พระเยซูตรัสถึงพระองค์ว่า แล้วในวันที่3ท่านจะเป็นขึ้นมาใหม่ พระเยซูทรงทราบว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับพระองค์ไม่ใช่เพียงความตาย แต่เป็นการเป็นขึ้นและชีวิตนิรันดร์ นั่นคือของประทานที่พระองค์ทรงแบ่งปันให้กับพวกเราทุกคนที่ไว้วางใจในพระองค์ นั่นคือความยินดีอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ คำอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ทรงรักข้าพระองค์อย่างมาก อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ อาเมน